สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับ กันเช่นเคยนะครับผมเนาะ ก็ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับเนาะ กันเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็วันนี้นะครับเนาะก็วันหยุดพักผ่อนนะครับ ก็สวัสดีวันหยุดพักผ่อนกันนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็วันนี้จะมานะครับเนาะ มาแนวแนะนำกันละกันนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาแนวแนะนำนะครับ พระดีน่าใช้นะครับ พระดีพิธีใหญ่นะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมนะครับ เป็นนะครับพระกริ่งบดินทรนะครับเนาะ วัด ชัยชนะสงครามนะครับ หรือวัดตึกนะเพื่อนๆพี่นะครับ กรุงเทพปี 2502 นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับ ว่าเป็นพระดีน่าใช้ยังไงนะครับผมนะ ก็รุ่นนี้นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ประวัติการสร้างนะครับพระกริ่งบดินทรนั้นนะครับสร้างขึ้นระหว่างนะครับ เททองหล่อพระประธานนะครับ พระพุทธชัยสิงหมุนินทรนะครับ ธรรมบดินทรนะครับ โลกนาถนะครับผม ระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 ธันวาคม 2502 นะครับเนาะเพื่อเชิดชูเกียรติประวัติของนะครับ เจ้าพระยานะครับบดินทร์เดชานะครับ หรือ สิงหเสนีนะครับเนาะนะครับ เจ้าพระยาบดินทร์เดชานะครับ หรือสิงหเสนีนะครับเนาะ ท่านเป็นนะครับ อันนี้ ผมขอกล่าวถึงความสำคัญของท่านสักนิดนึงนะครับเนาะ ท่านเป็นแม่ทัพใหญ่นะครับเนาะแม่ทัพใหญ่ของร.3นะเพื่อนๆพี่นะครับ เป็นแม่ทัพใหญ่นะครับเนาะ รบ ลาวพม่าเขมรนะครับเนาะไปทั่วนะเพื่อนๆพี่นะครับ เป็นแม่ทัพใหญ่อีกรุ่นหนึ่งที่ เป็นแม่ทัพใหญ่ของร.3ที่มีประวัติที่ไม่ธรรมดานะครับผมนะครับ แล้วตอนนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับ สร้าง พระนะครับเนาะ สร้างพระประธานนะครับ เพื่อเชิดชูเกียรตินะครับ ของ พญาสิงหเสนีนะครับเนาะท่านก็เลย เหมือนรับบริจาคอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับ รับบริจาคให้คนมาช่วยสร้างอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับ ท่านก็เลยสร้างพระนะครับ รุ่นนี้ขึ้นมานะครับเนาะเพื่อแจกจ่ายให้คนที่บริจาค ทรัพย์นะครับเนาะ มาช่วยสร้างนะครับเนาะ ก็คืออันนี้กล่าวถึงเพื่อนะครับ เจตนาการสร้าง บริสุทธิ์แล้วนะหนึ่งนะเพื่อนๆพี่นะครับ แล้วก็นะครับ พอเจตนาการสร้างบริสุทธิ์แล้วนะครับเนาะแล้วก็จะเป็นมวลสารนะครับ มวลสารนะครับ เป็นของวัดสุทัศน์นะครับ ที่เอามาช่วยที่เอามาสร้างนะเพื่อนๆพี่นะครับ เพราะสร้างน้อยนะเพื่อนๆพี่นะครับ 1,999 องค์นะครับองค์นี้คือ1ใน 1,999 องค์นะนี่นะครับ เจตนาการสร้างบริสุทธิ์นะครับแล้วก็มวลสารของวัดสุทัศน์นะครับเนาะเจ้าตำรับของพระกิ่งนะครับ ของเมืองไทยนะครับผม และตอนนี้เราก็มากล่าวถึงนะครับ การปลุกเสกนะเป็นวีนะครับ มีเกจิถึงนะครับ108รูปนะครับเนาะ มาร่วมเสกนะครับเนาะ พิธีปลุกเสกใหญ่5วัน5คืนนะครับ ปี02อ่ะเพื่อนพี่นะครับเกจิ ดัง108รูปอ่ะนะครับนะ ก็นะครับ108รูปผมขอกล่าวที่ หลวงปู่ที่เราพอจะรู้จักแล้วก็ คร่าวๆแล้วกันนะเพื่อนๆพี่นะครับก็นะครับ ก็จะมีนะครับเนาะ หลวงปู่นาคนะเพื่อนๆพี่ครับวัดระฆังนะครับผมแล้วก็หลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิ้งนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับประดูฉิมพีนะครับหลวงพ่อเส่งนะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับหลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะครับหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับ หลวงปู่เทียมนะครับวัดกษัตริย์ตานะครับหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือนะครับ หลวงพ่อกึ๋นนะครับวัดดอนยานนาวานะครับพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับผม นะครับ นี่นะครับเนาะ108รูปนะครับเนาะอันนี้คร่าวๆนะเป็นต้นนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ นี่นะครับ ก็เรามาดูเนื้อหากันนะครับเนาะ นี่นะครับพระหล่อโบราณนะเพื่อนๆพี่นะครับดูธรรมชาตินะครับเนาะ นี่นะครับ เนี่ย2502นะครับเพื่อนๆพี่นะครับแต่งเก่านะครับนี่นะครับแต่งเก่านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็รุ่นนั้นนะ ก็สมัยนั้นน่ะเพื่อนๆพี่นะครับสมัยนั้นของพระรุ่นนี้นะครับผมนะ พอนะครับ พอสร้างเสร็จนะ1,999องค์นะครับเนาะ พอแจกให้คนที่มาร่วมบริจาคเสร็จนะครับพระเหลือนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ สมัยนั้นคนไม่ค่อย สนใจนะครับเอากันตรงๆนะครับเนาะ พระไม่ค่อยมีคนสนใจนะครับก็เหลือนะครับแล้วท่านก็เลยนะครับเจ้าวาดยุคนั้นท่านก็เลยไปแจกพวก คนงานก่อสร้างนะครับที่มาร่วมสร้างพระนะครับท่านก็แจกไปจนหมดนะครับ และตอนนี้เพื่อนๆพี่นะครับ พระรุ่นนี้มานิยมตอนนะครับ อันนี้โค้ดนะเพื่อนๆพี่ พระรุ่นนี้นะครับมานิยมตอนที่นะครับ มีตำรวจนะครับเนาะหน้าวัดตึกแหละครับเนาะ หน้าวัดตึกนะครับเจอ10ล้อนะครับเพื่อนๆพี่นะครับเจอ10ล้อ เบรกแตกนะครับชนนะเพื่อนๆพี่นะครับ ชนเต็มที่นะครับเนาะเสื้อผ้าขาดกระจายนะครับแต่ตำรวจรูปนั้นคือ ไม่ใช่แต่ตำรวจคนนั้นนะครับเนาะ คือไม่มีแผลไม่มีอะไรเลยนะครับเพื่อนพี่นะครับ ก็ไปได้รู้ว่านะครับเนาะนี่ครับเขาห้อยรุ่นนี้แหละครับเนาะนะครับ เขาห้อยรุ่นนี้นะครับเนาะตอนนั้นเป็นข่าวเป็นข่าวนะครับคนไปตามหาที่วัดแต่หลวงพ่อท่านนะครับหลวงพ่อยุคนั้นท่านบอกท่านแจกไปหมดแล้วนะครับเนาะ นะครับก็มีทนถึงขนาดนะครับเนาะ คือยุคนั้นนะครับที่เป็นข่าวนะครับเนาะก็ไปถามหลวงพ่อก็ถึงขนาดว่านะครับ จะขอแบ่งที่หลวงพ่อเขาเก็บไว้นะครับที่ หลวงพ่อท่านก็เก็บไปใช้เหมือนกันนั่นแหละครับเนาะจะมีไม่เยอะนะครับ ก็ตอนนั้นให้กันถึง 2-3 หมื่นนะครับเนาะหลวงพ่อท่าน เก็บไปใช้นะเพื่อระลึกถึงครูบาอาจารย์แล้วก็ท่านเป็นคนสร้างนะครับท่านก็เลยไม่ได้ ปล่อยแล้วท่านก็เล่าให้ฟังนะครับเนาะนี่นะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับเนาะก็อย่างที่บอกนะครับเป็นพระดีนะครับ พระดีน่าใช้นะครับพระดีพิธีใหญ่นะครับก็มาแนะนำกันวันหยุดนะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็เห็นไหมครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับพระหล่อโบราณนะครับผมนะก็ดูธรรมชาตินะปี02นะครับ ปี02ก็มีอายุก็โอเคนะเพื่อนๆพี่นะครับแล้วดูความนะครับ ความแห้งความไหม้ของเนื้อโลหะนะเพื่อนๆพี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ เนี่ยนะครับ ตามซอกตามอะไรนะเพื่อนๆพี่นะครับแล้วก็มีเห็นไหมครับ ธรรมชาติโลหะนะครับ ที่พระหล่อโบราณเขา จะต้องมีนะครับนี่ พระกริ่งบดินทรนะครับผม นี่นะครับแล้วก็มีโค้ดข้างหลังนะครับ องค์นี้นะครับก็1ใน 1,999 องค์นะครับนี่ นี่นะครับ ดูนะครับนี่ธรรมชาติพระหล่อโบราณนะครับนี่ พวกไอ เขาเรียกอะไรจะเรียกว่าอะไรนะพวกเม็ดผดอย่างเงี้ยนะครับ ดูง่ายนะพระเก่านะครับ เม็ดผดอย่างนี้นะครับผมดูเป็นเหมือนฝุ่นนะครับเนาะฝุ่นในอากาศที่เราเรียกว่า PM นะเพื่อนๆนะครับ ฝุ่นในอากาศเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วนะเพื่อนๆมันมีมาตลอดนะครับเนาะแต่ PM 2.5 ก็คือที่เรามาตื่นตัวก็คือฝุ่นมันมีขนาดเล็กนะเพื่อนๆนะครับแล้วมัน เวลามันเข้าร่างกายแล้วมันมีผลกระทบนะครับแต่ฝุ่นมันมีในอากาศตลอดนะนี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ย พอเขาตก ผิวผ้าผิวอะไรนะครับเนาะแล้วก็โดนความมันโดนโลหะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ มันก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นผิวพดอย่างเงี้ยมันธรรมชาติความเก่าอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนี่นะครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ยนะครับ ที่ ควรจะมีนะครับเนาะ แล้วก็ ด้านท้ายนะ อุด กิ่งนะเพื่อนๆพี่นะครับอุดกิ่งนะครับเนาะ นี่นะครับ ผมว่านะครับองค์นี้นะเพื่อนๆพี่นะครับ น่าจะเหนียวน่าดูนะครับที่ว่ามีประสบการณ์นะครับเพราะอะไรเพื่อนๆพี่ดูนะครับ หลวงปู่นาคก็เหนียวนะเพื่อนๆพี่นะครับมีหลวงพ่อเต๋ด้วยนะผมลืมบอกนะครับหลวงพ่อเต๋นะครับหลวงพ่อจงก็เหนียวนะครับเนาะนะครับ หลวงพ่อเงินดอนยายหอมก็เหนียวนะครับพ่อน้อยธรรมศาลาก็เหนียวนะครับปู่เทียมกษัตราก็เหนียวนะครับ หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือนี้ก็เหนียวนะครับท่านทำตะกรุดนะครับ ตะกรุดท่านนี่นะครับท่านถึงกระท้านะครับ หลวงพ่อนอนะท่านเอาท้านะครับก่อนจะเช่าตะกรุดท่านเอาปืนนะครับเอาปืนมาลองยิงก่อนนะครับอยากได้ดอกไหนเอาไปเลยแล้วก็เอาปืนลองยิงนะครับยิงแตกไม่ต้องเอาไปนะครับเพราะท่าน ถ้ายุคนั้นน่ะท่านขายท่านปล่อยตะกรุดมาบูรณะวัดถือว่าแพงนะหลวงพ่อนอนะ ตะกรุดหนังหน้าผากเสือท่านครับรู้สึกจะดอกละ500นะสมัยนู้นสมัยท่านนะเพื่อนพี่นะครับแพงนะครับ แต่ท่านก็เอาแบบ ท่านมั่นใจถึงขนาดว่าเอาปืนมาลองยิงก่อนนะครับเนาะยิงแตกไม่ต้องเอาไปนะครับนะหลวงพ่อนอนะครับ ท่านเป็นพระเกจิอีกรูปหนึ่งที่ เหนียวนะครับเนาะแล้วก็หลวงพ่อกึ๋นนะครับวัดดอนยานาวานะครับ นะครับอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะเพื่อนพี่นะครับ แล้วก็หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันหลวงปู่โต๊ะนะเพื่อนพี่นะครับ นี่นะครับเป็นพระที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับมาบอกกล่าวกันนะเพื่อนพี่นะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ผมกันด้วยนะครับเนาะจะได้หาพระมา ชมมาส่องกับเพื่อนๆพี่เรื่อยๆนะครับผมนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ